สี่สิบห้า แสงโอ้ข้อนี้ง่ายแสงสว่างจากดวงจันทร์มาจากอะไร เออข้อนี้ไม่มีใครผิดหรอกนะ สี่สิบหกการที่ดวงจันทร์เนี่ยเป็นทรงกลมไม่มีแสงในตัวเองแต่สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ไม่มีแสงในตัวเองหนูจะมองเห็นดวงจันทร์ในช่วงเวลาใด ข้างขึ้นและข้างแรมใครตอบข้อหนึ่งมาดูอันนี้ของครูนิดแล้วหนูจะบอกอ๋อ อันนี้ข้างแรมค่ะลูกสิบห้าวันข้างขึ้นสิบห้า
แสงอยู่
มันไม่ใช่บอกแรมสิบห้าครั้งคิดน้อยไป รอบคอบค่ะรอบคอบ ข้อต่อมา สี่สิบเจ็ด รูปแสดงการหมุนรอบตัวเองของโลกและโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยเขาถามว่าตำแหน่งใดที่ซีกโลกเหนืออยู่ในช่วงฤดูหนาว วิธีคิดข้อนี้คือ แค่ฤดูหนาวแกนของโลกโลกมีแกนเนาะแกนโลกอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นฤดูหนาวแกนโลกจะหมุนเข้าหาหรือหมุนออกห่างจากดวงอาทิตย์คะ
หมุนออกห่าง
เออแกนโลกต้องหันห่างออกจากดวงอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถามตำแหน่งนิดนึง ช่วยตอบหน่อย เอแกนโลกหันยังไงคะเอ หันเข้าอะไรคะเข้าหาดวงอาทิตย์ ซีล่ะคะ ซีอยู่ตรงนี้ลูก เขียนไว้ตัวเองรู้ว่าไอเนี้ยหันออก อันนี้คือหันออกนี่คือหันเข้านี่อยู่นี่นี่มันหันเข้าหา มันหันเข้าหาส่วนนี้นี่มันหันออกเห็นไหม เขาบอกช่วงฤดูหนาวเพราะฉะนั้น แล้วให้ดูที่ซีกโลกอะไรด้วย
เหนือ
ซีกโลกเหนือเพราะฉะนั้นอันที่ชัดเจนเลยก็คือข้อ C ค่ะ เพราะอะไรครูจะถามหนูทำไมถึงมีฤดูกาล ทำไมถึงเป็นฤดูหนาวทำไมถึงเป็นฤดูร้อนนั่นก็คือเพราะแกนโลกมันตรงหรือแกนโลกมันเอียงเด็กๆแกนโลกเอียงเติมยี่สิบสามองศาจดไปเพราะแกนโลกเอียงยี่สิบสามองศาดังนั้นบางช่วงเวลาของปี มันจะมีช่วงที่ขั้วโลกเหนือหันเข้าหาดวงอาทิตย์ถ้ามันหันเข้าหาดวงอาทิตย์มันจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์นั้นมันก็จะเป็นฤดูร้อนหันหานะจะเป็นฤดูร้อน ส่วนบางจังหวะเนี่ยแกนโลกเหออกระยะห่างมันจะไกลดังนั้นมันก็จะเป็นฤดูหนาวเขียนภาพไปเลยลูก เออหันหาหันหาดวงอาทิตย์ เออเหออก มันไกลกับใกล้นะคะระยะมันไม่เท่ากัน เหออกอยู่ไกลจะเป็นฤดูหนาว และถ้าถ้าแกนโลกมันเอียงแบบนี้ถ้าข้างบนเนี่ยนี่คือดวงอาทิตย์ถ้าเอียงแบบนี้ข้างบนข้างบนนี่เป็นฤดูอะไรคะ
ฤดูร้อน หนาวหนาว
มันหันเข้าหรือหันออก หันออกหนาวค่ะถ้าซีกโลกหนาวข้างล่างจะเป็นฤดูอะไร จะเป็นฤดูร้อนเพราะข้างล่างมันใกล้จำไว้นะสี่สิบแปด แบบจำลองการโคจรของโลกในระยะเวลาหนึ่งปีตำแหน่ง A B C เขาถามว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนตำแหน่ง A B C มีสามตำแหน่งบนผิวโลกคำถามว่าข้อใดสรุปถูกต้อง เราตอบข้ออะไรกันทุกคนขอให้ดูใหม่ข้อนี้เอาความรู้เมื่อกี้ที่ครูบอกไปนะถ้าใครผิดก็แสดงว่าเมื่อกี้ไม่ได้ฟังหาก่อนฤดูหนาวอยู่ไหนฤดูร้อนอยู่ไหนหรือกลางวันอยู่ไหนกลางคืนอยู่ไหนเราต้องหาก่อนนะว่าไอ้แต่ละข้อที่มันอธิบายมาเนี่ย ดูแกนโลกก่อนนะแต่ข้อ B กลางวันสั้นกว่ากลางคืน ส่วน C มีช่วงเวลาเที่ยงวันดวงอาทิตย์จะอยู่เหนือศีรษะพอดี ไปคิดมาใหม่แล้วเพิ่งตอบอะไรคะอ่ะพรีมตอบสามอ่ะมาดูซิว่าใครถูกก่อนจะตอบให้วิเคราะห์ก่อนว่า ตอนนี้แกนโลกเป็นเช่นไร เอียงเป็นยังไง
เป็นฤดูร้อน
เราได้แล้วข้างบนเป็นฤดูร้อน ข้างล่างเป็น ฤดูหนาวข้อใดถูกต้อง A เป็นฤดูหนาวถูกไหม ใครตอบข้อหนึ่งไม่มีนะอ่ะข้อหนึ่งผิดแน่ๆเพราะ A ต้องเป็นฤดู ร้อน
สอง
สอง A มีอุณหภูมิสูงกว่า C เพราะว่า A เป็นฤดูร้อน C เป็นฤดูหนาว ถูกค่ะ ต่อมาเดี๋ยวมาอธิบายว่า B กลางวันสั้นกว่ากลางคืนถูกไหม B B เป็นฤดูอะไรคะฤดูร้อนเพราะฉะนั้นกลางวันต้องยาวค่ะ ฤดูร้อน กลางวันยาว